โอเคนะฮะ extreme ลูกต่อนะคะ มันก็แปลว่าไงลูกที่รักก็คือเป็นถ้าเกิดแปลไทยอ่ะเอาตรงๆเลย extreme แปลว่าอะไรอ่ะก็คือแปลว่าอย่างมาก มากเกินไปนะคะหรืออาจแปลว่ารุนแรงก็ได้ลูกนะคะอ่าโอเคไหมลูกนะคะคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า extreme อ่ะข้างบนได้ไหมครูโยงไปข้างบนนะศัพท์ที่ความหมายเหมือนคำว่า extreme ครูโยงนะคะข้างบนค่ะเห็นไหมคะข้างบนค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันคำว่า extreme excessive ก็ได้ลูก exceeding นะคะคำว่าเดี๋ยวนะ tremendous ก็ได้ลูกอ่ะพวกนี้ลูกก็จะแปลเหมือนกันค่ะมีความหมายว่าไงคะนิสิตอย่างมากมากเกินไปรุนแรงได้หมดเลยลูกนะคะเป็นคำ adjective เหมือนกันลูกนะคะนะคะอ่ะผ่านนะอันที่สองลูกคำว่า tornado อันนี้ชื่อพายุค่ะผ่านนะ tornado ค่ะคำที่สามคำว่า alley ไม่อ่านว่า alley ขอร้องทีค่ะลูกอ่านว่า alley จริงๆคำว่า alley ง่ายๆเลยลูกแปลว่าตรอกนี่ตรอกหรือซอยแคบๆอะลูกเขาเรียกว่า alley ห้ามอ่าน alley ลูกตรอกหรือซอยแคบๆถ้าซอยกว้างๆไม่เรียกว่า alley นะจ๊ะอเมริกาเรียกเป็น block ลูกนะคะถ้ากว้างๆนะถ้าแคบๆเรียกว่า alley ตรอกหรือซอยต่อไปคำว่า produce แปลว่าผลิตลูกศัพท์พื้นฐานมาก produce เป็น verb แปลว่าผลิตนะคะศัพท์ยากของมันค่ะเผื่อออกข้อสอบลูกคำว่า manufacture คำว่า manufacture manufacture ก็มีความหมายว่าผลิตเหมือนกันแต่เป็นศัพท์ยากกว่า produce ลูกเป็นคำกริยาเช่นกันค่ะต่อไปนะฮะนิสิตคะคำว่า spin นะฮะคำว่า spin แปลว่าอะไร if something spins it turns around and around quickly แปลว่าหมุนนะลูกหมุนรอบ spin นะคะ turn around หมุนไปรอบๆ turn around นะคะหมุนรอบๆอย่างรวดเร็วค่ะ quickly ด้วยนะคะอ่ะนี่เป็นคำศัพท์ที่รักจ๋าโอเคไหมจากทั้งหมดนะลูกนะคะทันนะ ส่วนต่อไปจะพูดถึงส่วนนี้ลูกเป็นส่วนสุดท้ายนะคะลูกนะคะสุดท้ายของบทที่สี่ในวันนี้นะในวันนี้นะนะอย่าลืมส่งงานแปลนะจ๊ะงานแปลด้วยนะคะงานแปลส่งนะคะตามเวลาที่อาจารย์แจ้งไปนะลูกนะคะถ้าเป็นช่วงเช้ารู้สึกว่าส่งเป็นช่วงไหนอะก่อนเที่ยงห้าสิบไหมถ้าช่วงเย็นจะส่งก่อนประมาณอ่าสี่โมงห้าสิบรู้สึกนะเออโอเคตามเวลาที่อาจารย์แจ้งแต่ละกลุ่มนะส่วนต่อไปค่ะเป็นคำศัพท์ลูกนะคะอันนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวครูแปลให้ฟังนะคะแต่รบกวนนิสิตให้ลองไปเติมเองก่อนนะเดี๋ยวครูสอนศัพท์ให้หมดเลยทั้งหมดกี่คำอ่ะเจ็ดคำนะแต่ว่าไอ้เจ็ดคำเนี้ยลองเติมเองทั้งหมดแต่จะสอนศัพท์ให้ก่อนแล้วก็แตกศัพท์ให้ด้วยพอหนูเติมเสร็จแล้วค่อยดูดูเฉลยจากที่ครูส่งไปให้นะแต่ใน Video Clip ไม่มีเฉลยนะต้องดูเฉลยจากที่ครูส่งให้เองนะคะนะแต่ว่าจะสอนคำศัพท์ให้ก่อนอ่ะเรามาดูคำศัพท์ทีละคำนะลูกจำไว้เลยค่ะถ้าหนูจะคำว่า almost นะคะเด็กๆคะ almost ตัวนี้เป็น adverb ลูกคำที่สามารถใช้แทน almost ได้คือคำว่า nearly ลูก almost หรือ nearly ภาษาไทยแปลว่าเกือบจะเกือบจะนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะไม่ค่ะประมาณเท่าไหร่คะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกือบจะไงไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาบอกว่า not everything ไม่ใช่ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ but very close to it แต่ว่าใกล้เคียงเกือบร้อยแต่ไม่ถึงกับร้อยเกือบจะเฉยๆคำต่อไปคำว่า cover ไม่อ่านว่า cover ครูขอร้องทีค่ะอ่านว่า cover นะคะคำว่า cover หนูเขียนเองเลยลูก cover แปลว่าอะไรคะปกปิดปกคลุมก็ได้อะปกคลุมปกคลุมปกปิดนะคะคำต่อไปคำที่สามค่ะคำว่า dangerous อันนี้ครูผ่านเลยแต่ว่าต้องสอนศัพท์เพิ่มเติมให้ dangerous แปลว่าอันตรายนิสิตโยงเลยนะคะอันตรายตัวนี้คำศัพท์ครูคิดว่าจะออกเพิ่มเติมเยอะอ่ะเตรียมตัวจดค่ะนอกจากหนูเจอคำว่า dangerous แล้วคำ adjective ที่สามารถแปลว่าอันตรายได้ค่ะคำว่า perilous อันนี้ศัพท์ยากลูกเผื่อเจอที่ไหนนะหรือในข้อสอบ reading เผื่อเจอไว้ก่อน dangerous perilous ก็ได้คำว่า harmful ก็อันตรายลูกคำว่า hazardous ก็อันตรายลูกนะคะคำว่าอะไรคะคำว่า risky เสี่ยงอันตราย risky เสี่ยงอันตรายคำว่า insecure insecure ตัวนี้ก็แปลเป็นคำว่า unsafe ค่ะ insecure unsafe ก็คือไม่ปลอดภัยวันไม่ปลอดภัยก็คืออะไรคะอันตรายเหมือนกันลูกนะคะทั้งหมดเป็น adjective ค่ะเป็นกลุ่มของ dangerous หมดเลยลูกยึดตัวนี้เป็นหลักนะคะอ่ะเป็นหลักจดศัพท์ไปอย่างเร็วค่ะลูกนะคะถ้าเกิดไม่ทันก็กด pause ไว้ก่อนนะหยุดชั่วคราวเพื่อจดคำศัพท์ครูต้องไปต่อแล้วนะคำต่อไปคำว่า huge ค่ะลูกขา huge แปลว่าใหญ่มากค่ะลิสิขา huge ตัวนี้ค่ะแปลว่า very big ค่ะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แตกคำว่าใหญ่โตให้นะ เดี๋ยวให้จบจบทั้งหมดก่อนนะครับ very big นะคะใหญ่โต last แปลว่ายังคงดำเนินต่ออ่ะลูกยังคงมีอยู่อ่ะยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะเช่นฝรั่งพูดถึงความรักของเรายังอยู่ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้คำว่า last ค่ะเพราะว่ายังยังอยู่ต่อได้ยังคงดำเนินต่อได้ถ้าเป็นกริยานะครับว่า last นะต่อไปนะคะลูกคำว่า lightning อ่ะพูดเลยนี่สิจดเองเลยนะคะ lightning นี่คือแปลว่าฟ้าแลบนะเป็นปรากฏการณ์ฟ้าแลบมันเป็นแพรบๆไปค่ะเหรอส่วนคำว่า thunder แปลว่าฟ้าร้องนะคะหรือฟ้าผ่าทั้งคู่เป็นคำนามนามหมดเลยลูก lightning ฟ้าแลบ thunder ฟ้าร้องฟ้าผ่าอ่านหนูจดนะคะมาคลิปต่อไปเดี๋ยวมาแตกศัพท์ให้คำว่าอะไรคะคำว่าใหญ่โตค่ะ